สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาเจอกับบอสอะไร ไปรอติดตามชมได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอตัวข้างบนอะไรอะ่ะ โอ้โห ได้เวทได้ ชิบหายละฆ่าตัวข้างล่างก่อนจับ โอ้ย โอ้โห ไม่มีใครช่วยเลย นี่ฟัน นี่
ここの黄金の親玉ってのは
ต่อไปก็คือไอเวทสินะ
厄介な野郎だな。
อยู่ข้างบนไปลุมมันเพื่อน
妙な術を使いやがる。
ลุมไม่ตายเลย
おかげで味方の義勇軍どもがブルっちまってよ。
มีของ drop ไหม โหมีสั้น
動こうとしなくなっちまって。お前も義勇兵なんだろ。
เดี๋ยวก่อน โอ้โหลืมล็อกเป้า
一味違うところ見せろよな。期待してるぜ。
ลุมมันฆ่ามัน
雑な物言いだが、敵徳の申す通り。
อะไรอะไรนี่ไง แทงไปแทงข้างหลังไป
兄者に従い、この谷に参陣したが、
โอ้โห ขวานสี่ดาว
手勢の承知。
ลุย ลุยสิเพื่อน ลุย ลุย ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอาเพื่อน เพื่อน บอกให้ไปสู้ ไม่ไปสู้สักคน โอ้โห มา last shot ด้วย นี่ โอเคเพื่อน มีเพื่อนตั้งสองคนแต่เหมือนเพื่อนตีคนเดียวเลยแฮะ ปักธงไป ปักธงไป ได้จุด save จุดใหม่แล้ว โอ้โห save ก่อนข้ามสะพาน ฟับ โอ้ฟัน เหมือนมันถูกขึ้นหรือเปล่าอ่ะ ทหารพวกเนี้ย โห ออร่าสีแดง ต้องฆ่าผู้ใช้เวทก่อน อุ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นมันเสาจุด save ของเราหรือเปล่า ทำไมเป็นธงสีแดงแบบนั้นอ่ะ ค่อยๆไปแล้วกัน กับไข่นี่ก่อน ปั๊บ แทง โดนมาเสียบ โอ้โห ไม่ตาย หายละ มันไม่ตาย ทำไงดี
面倒な相手の出待ちだな。
อะไร
おい、下がってろ。俺が相手する。見事、
โอ๊ย ผู้ใช้เวทเหรอ
一気呵成に攻め立てようぞ。
ทำอะไรกับเสานี้ได้บ้างเฮ้ย ทำอะไรกับเสาไม่ได้เลย เพื่อนเรากำลังลำบาก เฮ้ย อ๋อ ต้องฆ่ามันให้หมด แล้วเสามันถึงจะหาย แล้วเราก็ตอกเสาเราเข้าไป เอาล่ะ ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว โอ้โห ยาหมดเกลี้ยง มันน่าจะมีจุด save แถวๆนี้อยู่ ชิบหายแล้ว อะไร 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 ไม่สู้ หาจุด save ก่อน โอ้โห จุด save อยู่ตรงนี้นี่เอง ตาย ไอ้พวกนี้ตายเลือดยังเหลืออยู่ ปั๊บขึ้นมาไอ้นกยักษ์ต้องปรากฏนี่ไงนกยักษ์มาแล้วอีกาอีแรง โอ้ยโอ้โห แรงแรงแรง แรง โอ้ โอ้ยยาหมด โอ้สายฟ้าสายฟ้า มีภูมิต้านทานสายฟ้าหรือเปล่า มา โอ้โหลดไปครึ่งเดียว นี่ไงเราสวนกลับได้ ฟันอย่ายั้ง สับมันเข้าไปโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้ว ทะลวงทะลวงทะลวงเจาะเกาะ กว่าจะผ่าน ไอ้นกนี่แข็งแกร่งโคตร ประตูไปอีกที่หนึ่ง โอ้โหเสือ สองตัวเหรอ เอา ก่อนอื่นซัดมาสักหนึ่งตัว ปั๊บ เลือดไม่ลดเลยชิบหาย เอาชิบหายละ โอ้ ไม่โดนเลย ไวจริง
なかなかやるじゃねえか。まだだ。ここでくたばるわけには。
โอ้โห นี่เอาหลบไม่ทันชิบหาย ตายหนึ่ง เหลืออีกตัว ได้อะไรนะชุดเกราะกับหมวก นี่เข้าข้างหลัง ปิดฉากโดดฟันแทง ผ่านมาแล้วผ่านมาได้แล้ว คราวนี้อะไรอีกโอ้โห อะไรหนังเงือกเหรอ โอ้ย
何やってんだ俺。
บ้าอะไรเนี่ยออกมาดิ
ちくしょう、退散だ。
เอาช่วยไม่ทัน ชิบหายแล้ว มานี่ดิมานี่มานี่ มานี่มานี่ ฟันฟันฟัน ฟันกระซวก โอ้ เสร็จ เอาเหลืออีกคน ไปต่อยังไงมีจุดเซฟไหมเนี่ย โอเค อ่ะสร้างเสาก่อนอ่ะเข้ามาเข้ามา เข้ามาดีจ้า นี่เข้ามาอีกรอบหนึ่งดี เอาหมดก่อนชิบหายละ ไฟฟ้าเอาไม่อยู่ โอเค โอเคโอ้ยใช่ อุ้ยในที่สุดเราก็เจอทางไป มันอยู่ข้างใต้น้ำตก เอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่มีผู้ช่วยเลยสักคนเฮ้ย อะไรอะ ขึ้นมาเก็บของก่อน อยู่นั่นเหรอคนหนึ่ง ยา
敵がここまで。
โอ้ยโอ้ย
誰か女王様に知らせろ。
นี่เล่นเกือบตาย เฮ้ยไอ้เลือดที่มันไปเอาได้จากที่ไหนบ้างเนี่ย มีจุด save อยู่ ต้องฆ่าไอ้นี่ก่อน โอ้ย อุ้ยเกือบกินยาอีกขวดหนึ่งรอเลย นี่ นี่คิดจะโดดฟันเหรอไม่มีทางซะหรอกแทงข้างหลัง เอ้าแทงไม่เข้า นี่อีกรอบหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย นี่ แทงกระซวกเข้าไป โอ้ยเลือดเหลือแค่นี้แล้วอุ้ยจุด save เปิดพอดี ปักธงเปิดจุด save มา แล้วครับ ลงไป ปั๊บ มาแล้วจาก cutscene
将軍様。
敵は目前に迫っております。
โอ้นายท่านครับ ศัตรูบุกแล้วทำยังไงดีครับ
ここはどうか撤退のご指示を。
นายรอดปลดหนีไปเถอะเอากระดิ่งมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหคราวนี้เผาลูกน้องทิ้ง
臆する。ただひたすらに好天の世を目指すのだ。
อะไรกันเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> ลูกน้องเรามายังไงอะ เมื่อกี้หายไปแล้วนะ เอาเฮ้ยกระดิ่งสองครั้ง
我らの道を阻む者ど、
พวกเจ้าเตรียมตัวตาย
悔い改めるがよい。
โอ้โห
我が術、
เดี๋ยวก่อนเราสู้คนเดียวเหรอ
かわせるものならかわしてみよ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใช้ดาบนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะ นี่อ๋อตีใกล้ได้เหรอ ตีใกล้ได้กูก็ไม่กลัวอะไรหรอก อ๋อ ไฟไหม้ ดาบคู่รัวๆใส่เลยปั๊บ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 เพลงดาบคู่ นี่ไงถ้าไม่ตายขึ้นตัวมา อ๋ออ๋อ นี่ซอยซอยเข้าไป อะไรอะไร โอ้โห ลดไปครึ่งหลอด โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วเพื่อนปั๊บปั๊บ เข้ารูมัน โอ้มาแล้วอะไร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 จะเอาเหรอ เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมีตั้ง3คนทำไมมาแจ็คพอตที่เราอ่ะเฮ้ย นี่ฟันมันรูมันเพื่อนรูมันรูมัน
お主の
กดมาตอนที่มันจะหมด นี่นี่นี่ โอ้ยไม่
よい。
โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรเหมือนจะระเบิดตัว
仇はたっぷり取らせてもらう。起き上がれどう
อ๋อหายตัวเหรอ อุ้ยอะไรเนี่ย
阻ませはせん。
ซัดมันเข้าไป
死角をつい
มันจะตายแล้ว แทงแทง
天の世。
เออ จบสักที ซาเปาใช่ไหมน่ะช้างเปา เพิ่งมารู้ชื่อบอสตอนจบ
御託はあの世で並べやがれ。
ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่ที่นะ
兄貴、
เอาละลูกพี่
久しぶりに例の。
มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อยู่แล้วลูกพี่ เฮ้ย
もたもたすんなや、ほら。
อะไรเนี่ยมาทำด้วยกันสิ เออก็ได้ก็ได้อ่ะทำด้วยกันไป
天なる竜よ、我らが固き絆と志、ご照覧あれ。
10万対2万だ。策はあるのか、曹操殿。
いずれかが餌となり、敵を引きつける。